ท่ามกลางสภาวะการเปลี่ยนแปลงด้านสังคมและเศรษฐกิจของโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อาหารยังนับเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่มีความสำคัญที่สุดสำหรับมนุษยชาติ เพราะการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์อย่างเพียงพอและเหมาะสมจะสามารถเสริมสร้างศักยภาพมนุษย์ในการสรรสร้างปัจจัยอื่นๆ ในขณะที่การบริโภคอาหารอย่างไม่ถูกต้องจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพและโรคโภชนาการที่หลากหลายที่เกิดจากการได้รับสารอาหารอย่างไม่เพียงพอหรือมากเกินไป สิ่งที่น่าตระหนกคืออุบัติการณ์ของปัญหาโภชนาการยังพบทั่วไปในประชากรทุกกลุ่มอายุในโลก แม้แต่ในประเทศไทยที่มีความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายทางอาหาร สถาบันโภชนาการ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2520 โดยกลุ่มนักวิชาการภายใต้การนำของศาสตราจารย์นายแพทย์อารี วรยเสวี ในรูปแบบองค์กรสหสาขาวิชาการที่มีพันธกิจหลักด้านการวิจัย การเรียนการสอน และบริการวิชาการ เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งด้านอาหารและโภชนาการของชาติ โดยร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน ทั้งภายในและต่างประเทศ เพื่อร่วมแก้ปัญหาโภชนาการของประเทศ ทั้งนี้การวิจัยของสถาบันในช่วงแรก เน้นการปฏิบัติการในชุมชน ร่วมกับในห้องทดลอง จนสามารถอธิบายที่มาของปัญหาโภชนาการขาดของประเทศ ซึ่งมีความเรื้อรังมานาน และมีแนวทางการแก้ไขที่เป็นรูปธรรม และนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ทำให้เกิดผลงานซึ่งเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมไทยและประชาคมโลก ความรุนแรงตลอดจนสถานการณ์ของปัญหาที่เปลี่ยนไปทำให้นโยบายของประเทศมีการปรับเปลี่ยนตามไปด้วย อย่างไรก็ตาม ด้วยจุดเด่นในด้านความเป็นสหสาขาวิชาการทำให้สถาบันสามารถขยายงานวิจัยเพิ่มขึ้น และดำเนินการวิจัยอย่างครบวงจร ตั้งแต่การประเมินสภาพปัญหาเพื่อให้สอดคล้องและทันกับสถานการณ์ ทั้งในด้านโภชนาการและความปลอดภัยของอาหาร และการพัฒนากระบวนการและผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ เช่น การเสริมสารอาหารบางชนิดที่ยังมีปัญหาการขาด ตลอดจนการปรับลดหรือทดแทนสารอาหารบางชนิดที่มีโอกาสได้รับมากเกินไป นอกจากนี้สถาบันยังทำการศึกษาประสิทธิผลของกระบวนการและผลิตภัณฑ์อาหารทั้งในระดับบุคคลและชุมชน โดยเน้นการใช้วิทยาการที่ทันสมัยและปลอดภัยที่ได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายและความร่วมมือในระดับนานาชาติมาประยุกต์ในบริบทของไทยจนสามารถสร้างองค์ความรู้ที่มีคุณประโยชน์ต่อนโยบายระดับชาติในด้านอาหารและโภชนาการ ผลงานวิจัยของสถาบันได้ถูกส่งต่อให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาโภชนาการและพิษภัยในอาหารทั้งในระดับชุมชนและอุตสาหกรรม ตลอดจนนำไปประยุกต์ใช้เป็นนโยบายระดับชาติเช่นการจัดทำเป็นแนวทางการบริโภคที่เหมาะสมสำหรับคนไทยการปรับแก้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับต่างๆที่เกี่ยวกับโภชนาการและความปลอดภัยของอาหารให้เกิดความเหมาะสมและทันสมัยการประเมินสภาวะการทารุณเด็กของชุมชนรวมถึงการเผยแพร่ความรู้ผ่านสื่อมวลชนและนำผลการวิจัยไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์และจัดจำหน่ายในเชิงพาณิชย์อันเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการกระจายผลิตภัณฑ์อาหารที่มีคุณค่าไปสู่ประชากรโดยใช้ระบบการตลาดที่มีประสิทธิภาพของเอกชน ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมากิจกรรมวิจัยของสถาบันส่วนใหญ่มุ่งสร้างองค์ความรู้เพื่อการแก้ปัญหาในประชากรโดยรวมในทุกกลุ่มอายุและผู้ด้อยโอกาสตามสภาพของปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคสมัยโดยผลงานวิจัยของสถาบันสามารถนำไปปรับใช้และแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนได้จริง นอกจากนี้สถาบันยังตอบสนองนโยบายของรัฐในด้านการเป็นครัวของโลก ด้วยการวิจัยด้านประโยชน์ของอาหารไทย พืชผักผลไม้ไทยและข้าวไทยต่อร่างกายอย่างครบวงจร เพื่อส่งเสริมคุณค่าให้ทรัพย์ของแผ่นดินและภูมิปัญญาแห่งบรรพบุรุษไทย อันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาโรคโภชนาการต่างๆโดยเน้นการพึ่งตนเองเป็นสำคัญ การสร้างสุขภาวะที่ดีสำหรับผู้สูงอายุในท้องถิ่นต่างๆโดยใช้อาหารและโภชนาการรวมถึงการออกกำลังกายก็เป็นงานวิจัยที่สถาบันให้ความสำคัญเพื่อรองรับการเพิ่มประชากรสูงอายุโดยมุ่งให้ผู้สูงอายุมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในบริบทของไทย ในด้านการเรียนการสอน สถาบันมีหลักสูตรบัณฑิตศึกษาในสาขาที่เกี่ยวข้องกับอาหารและโภชนาการ รวมถึงความปลอดภัยของอาหาร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างนักโภชนาการและนักกำหนดอาหารที่มีศักยภาพด้านการวิจัย นักวิทยาศาสตร์การอาหารที่มีความรู้ด้านโภชนาการ และนักวิชาการด้านพิษวิทยาและความปลอดภัยของอาหาร โดยให้นักศึกษามีประสบการณ์การทำงานวิจัยร่วมกับอาจารย์อย่างใกล้ชิดในลักษณะเป็นนักวิจัยร่วม เพื่อให้เกิดทักษะและประสบการณ์จากสถานการณ์จริง ซึ่งทำให้ได้บัณฑิตที่มีคุณภาพและจรรยาบรรณออกไปรับใช้สังคม สถาบันให้ความสำคัญกับการเผยแพร่ความรู้และผลงานวิจัยผ่านสื่อต่างๆอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ เช่น การจัดทำหนังสือเผยแพร่ความรู้สู่ประชาชน การจัดทำคู่มือสำหรับบุคลากรเฉพาะกลุ่ม นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านเว็บไซต์ในลักษณะการสื่อสารสองทาง รวมถึงมีการจัดการสัมมนาอบรมระยะสั้นและระยะยาวทั้งในระดับชาติและนานาชาติอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งการเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมวิชาการในระดับชาติและนานาชาติมาอย่างต่อเนื่อง ในด้านการบริการวิชาการ ห้องปฏิบัติการทดสอบวิเคราะห์สารอาหารและคุณภาพด้านจุลินทรีย์ของสถาบันได้รับการรับรองตามมาตรฐาน ISO IEC 17025 นอกจากนี้ยังเป็นหน่วยงานที่จัดทำวัสดุอ้างอิงเพื่อการควบคุมคุณภาพการวิเคราะห์ในภูมิภาคอาเซียน การบริการหลายด้านของสถาบันเป็นส่วนสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ และก่อประโยชน์กับประชากรในทุกกลุ่มอย่างกว้างขวาง ทั้งนี้บทบาทและการวางตัวของสถาบันในฐานะสถาบันวิชาการที่มีความเป็นกลาง ทำให้ได้รับการยอมรับเป็นแหล่งอ้างอิงจากภาครัฐและประชาชน นอกจากนี้สถาบันยังมีส่วนในการแก้ปัญหาของชาติในยามเกิดวิกฤต เช่น กรณีธรณีพิบัติภัยสึนามิ กรณีการเจ็บป่วยจากสารพิษโบทูลินัมที่จังหวัดน่านเป็นต้น ตลอดช่วงระยะเวลาแห่งการดำเนินงาน สถาบันโภชนาการมีความภาคภูมิใจในบทบาทที่ได้มีส่วนช่วยแก้ปัญหาโภชนาการของชาติและภูมิภาค นอกจากนี้สถาบันยังได้รับการยอมรับให้เป็นศูนย์ประสานด้านโภชนาการชุมชนและความปลอดภัยของอาหารขององค์การอนามัยโลกและได้รับเลือกให้เป็นหน่วยงานที่มีความเป็นเลิศทางด้านคุณภาพความปลอดภัยของอาหารและโภชนาการขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ เหล่านี้คือกำลังใจที่จะทำให้เราก้าวต่อไปเพื่อมุ่งสู่การเป็นสถาบันวิจัยชั้นนำด้านอาหารและโภชนาการระดับนานาชาติ สถาบันได้ยึดมั่นในพระดำรัสของสมเด็จพระราชบิดาที่ว่า ความสำเร็จที่แท้จริงอยู่ที่การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์สุขแก่มนุษยชาติ โดยมีปณิธานอันมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างภูมิปัญญาด้านอาหารและโภชนาการที่ถูกต้องให้กับประเทศชาติ ในวันนี้เราจะก้าวต่อไปเพื่อรับใช้สังคม และมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาอาหารและโภชนาการใหม่ๆที่มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย เพื่อมุ่งสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับทุกคนในสังคม ด้วยความเชื่อมั่นที่ว่า โภชนาการ พัฒนาคน ประชาชน พัฒนาชาติ